ครับขอต้อนรับสู่รายการ n.p.p tube นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสลามนะครับ นี่นะครับก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับ สลามอันนี้ก็ไม่ค่อยจะติดมือเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เหนียวมาก จึ๊บ นี่เป็นสลามที่ซื้อมานะครับ อันนี้ไม่ใช่สลามที่เราทำเองครับ นี่นะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ